เข้มข้นซ้ำนี่เด้อเข้มข้นแบบแค่ติดปลายซ้อนน้อยๆนี่นะ แล้วเอาจุ่มน้ำแค่นี้
ในบ้าน
ประสิทธิภาพมันสูงได้ เจ้าว่าใส่หน่อยซ้ำนี่ประหยัดบ่
แค่ติดบ่วงเลย
ติด
ยังบ่ได้ใส่
<laughs> บ่ได้ตักได้ดิ
บ่ได้ตักเด้อติดบ่วง
ติดซื่อๆเด้ เนาะ
ในบ้านบ่นั่งก็นั่งเองด้วยพอพี่โป้ย
นั่งรถ
เอา มาซอยกันจุ่มดู โอ้ยจุ่มจุ่มจุ่มบ่เคยเห็นน้ำติดใบเนาะ
เออ
เจ้าซอยข่อยจุ่มแก้วนี่แน่ เจ้าจะสูบไหวแก้วนี่ได้มันติดได้
แก้วนี่มีน้ำยางตี
ลองเบิ้งครับลองเบิ้ง
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เอาเบิ้ง
จุ่มเลยได้นี่
ตัวนี้แหละครับเอาขึ้นเลยขึ้นเลยบ่ต้องไปแซ่โดน
เออ
ห่วยเอาให้หมูเบิ้งให้หมูเบิ้งนั่นแน่เอากลางออกกลางออก ให้หมูเบิ้งน้ำแน่
หันเห็นบ่โอ้
หลังกระติด
หลังกระติด
เอาจุ่มแก้วนี่ไหมดูจุ่มแก้วนี่ไหมดู
เป็นตับ
เบิ่งเบิ่ง
เอาเจ้าพิสูจน์เองเอาลองเบิ้งแก้วนี่แล้วค่อยแก้วนี่เด้อ
ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วเอาเปิดเบิ้งมาดิเปิดเบิ้งก่อนมันบ่ติด เอาเบิ้งจุ่มแล้วขึ้นเลยอย่าไปแซ่โดนขึ้นเลย ให้หมูเบิ้งน้ำบัดนี้
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ได้ผล
นะครับ
ประโยชน์เป็นจังไดบัดนี้เป็นจังได๋จังซี่
บัดนี้สิอธิบายให้ฟัง เวลาเขาสิผสมยาคาญาตัวนี้ผสมยาคาญาเนาะมันสิเฮ็ดให้จับใบหญ้าได้ดี แล้วก็ตายโดนตายเลิก
งาใบมุนใบยาวก็ตาย
ตายครับ แล้วแต่สูตร
แสงหญ้า ค้านี่เด้อ
มันก็เป็นสูตรยาคาญาแม่นบ่ยาใบแหลมมันก็มีสูตรหนึ่งของมันบ่ล่ะตัวนี้ที่ซอยให้ ยาคาญาเฮ็ดได้งานเฮ็ดงานได้เต็มประสิทธิภาพของมันเลย แล้วก็ประหยัดพร้อมบ่ได้ฉีดบ่อยบ่ได้ฉีดเรื่อย เวลาบัดนี้เขาใส่ฮอร์โมนใส่ปุ๋ยนี่เนาะมันก็สิเกาะใบแบบนี้ เวลาฝนตกมามันก็บ่ไปไสมันก็ซึมเข้าไปเลย เฮ็ดให้ประหยัด ปุ๋ยทางน้ำฮอร์โมนน่ะ นะครับ